สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomz Channel และคลิปนี้นะคะซอฟก็จะมากับการ review จ้าดา สิ่งนี้ค่ะ เรียกเป็นสิ่งไม่ได้นะคะ ต้องเรียกว่าเจ้าตัวนี้ค่ะ สืบเนื่องมาจากคลิปหนึ่งในช่อง softpomz นะคะ นั่นก็คือคลิปมาโหวตชื่อให้สมาชิกใหม่ของเรากันเถอะ ใช่แล้วค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ จะมาเป็นสมาชิกใหม่ของซอฟเองอ่าและจากคลิปการโหวตชื่อให้น้องสมาชิกตัวใหม่ของเรานะคะ ในคลิปนี้ซอฟรีวิวเนี่ยก็จะมาประกาศชื่อใหม่ของน้องอย่างเป็นทางการค่ะ และชื่อที่ได้รับการโหวตมากที่สุดได้แก่ พอโต ตอนนี้เราได้ชื่อใหม่แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ ตอนนี้เราชื่อว่าพอโต้ค่ะ งงค่ะ <laughs> ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยกันเข้ามาโหวตชื่อใหม่ให้สมาชิกของเราอ่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ชื่ออย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนี้พวกเราจะเรียกเจ้าว่า พอร์โต โอเค โอเค ยังงงอยู่ <laughs> ยังไงก็ขอฝากน้องพอโต้สมาชิกใหม่ของเรานะคะ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะ review เนี่ยซอฟขอเตรียมการด้วย <laughs> นี่เลยค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ยังไงก็ขอกาง <laughs> แผ่นฉี่ไว้ก่อนนะคะ มาแกมาอยู่บนนี้ เออเนอะมีความฉลาดค่ะ เริ่มแรกเลยมาเริ่มกันที่สายพันธุ์ค่ะพอโต้เป็นน้องหมาสายพันธุ์อะไรดูจากหน้าตาและสรีระแบบนี้นะคะ พอโต้เนี่ยเป็นพันธุ์ชิวาว่าค่ะอ่า ดูหน้าชิวาว่านิดนึงอ้าวหลบกล้อง <laughs> เอ๊ะบางคนก็ถามเข้ามานะคะว่าพอโต้เนี่ยเพศชายหรือเพศหญิงนะคะ บอกตรงนี้เลยว่าเป็นเพศชายนะคะ สังเกตได้จากท่อนล่างที่มีนั่นแหละ <laughs> อายุเนี่ยเพิ่งจะสามเดือนไปหมาดๆเลยนะคะ ก็พอโต้อยู่กับซอฟมาประมาณสองอาทิตย์ได้นะคะ แล้วก็ อะอะไรคะมีมีอะไรอะฮะมาค่ะและนี่นะคะซอฟก็จะมาโชว์ความฉลาดของพอโต้ค่ะ เป็ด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 อยู่นี่เป็ดอยู่นี่ เป็ดอยู่นี่ เร็วข้ามมาเร็วข้ามมาข้ามมาเร็วโอ้เอามาให้แล้วเก่งมากต่อมาค่ะเราจะมาดูพอโต้แบบเจาะเป็นส่วนส่วนเลยนะคะ เริ่มจากนี่เลยค่ะอ่ะเกาเกาเกาให้เสร็จ เริ่ <laughs> มจากดูจากใบหน้าค่ะอ่ะให้ดูหน้าและหัวนะคะ ดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยดูหัวค่ะ มีความเถิกค่ะ <laughs> ด้านข้างก็มีความเถิกค่ะ เหมือนเราเลย <laughs> ดูต่อมานะคะนั่นก็คือส่วนของตูดค่ะ และนี่ก็คือตูดพอโต้ค่ะ เห็นตูดไหมคะดูได้ว่ามีลายสีขาวประปรายลงมาตั้งแต่โคนหางนะคะแล้วก็ก็จะมีบ้างบางครั้งที่นางจะห่วงตูดตัวเองนะคะในส่วนของหางเนี่ยตรงปลายมีสีขาวดุจภูกันค่ะเปรียบเสมือนว่าเราเล่นหางพอโต้นะคะวาดรูปอ้าวหวงหางมีการหวงเห็นหางตัวเองนะคะและนี่ก็คือหางของพอโต้นะคะมีลักษณะเหมือนพู่กันอ่าต่อมานะคะเราจะมาดูพุงค่ะพุงใจนำเสนอมากพอโต้เป็นหมาที่พุงใหญ่กว่าหัวอีก <laughs> โอ้โหนี่มันลงพุงแล้วและลักษณะหัวของพอโต้เนี่ยนอกจากความเถิกแล้วถ้าเพื่อนๆได้รูปเบาๆจะสัมผัสได้ถึงความกลมกลึงนะคะเปรียบเสมือนกับได้จับเกียร์กระปุกรถยนต์ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะอะไรจ๊ะเหมือนมากอะหัวหนูเหมือนเกียร์รถนะลูกแบบ ค่ะและความสุขของนางนะคะก็คือการได้เล่นแผ่นซึมฉี่นะคะซับฉี่เนี่ยคือซอฟไม่เข้าใจว่าทุกวันนี้นะคะเขาจะไม่กล้าฉี่บนแผ่นซับฉี่ค่ะเพราะเขามองว่าเป็นที่นอนและพักผ่อนหย่อนใจเฮ้ยแกอยากกินอยากกินกินไม่ได้กินไม่ได้นี่ เขามองว่าแผ่นซับฉี่เนี่ยเป็นเอ่อเหมือนห้องนั่งเล่นที่เขาจะแบบดูแลอย่างดีค่ะท่านผู้ชมคะดูแลอย่างดีจริงๆคือถ้าอึเยี่ยวเนี่ยหัวเด็ดตีนขาดยังไม่เยี่ยวบนแผ่นค่ะ หนูเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่าคะลูกหนูเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่าคะนั่นค่ะนางมองเป็นของเล่นค่ะเล่นค่ะสนุกค่ะหมั่นไส้หอมมันเลย เย้เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับการ review ของซอฟในครั้งนี้นะคะกับเจ้าโพโต้สมาชิกใหม่ของพวกเราค่ะและถ้าเพื่อนๆถูกใจการ review ของซอฟในครั้งนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีข้อมูลเทคนิคนะคะหรือข้อแนะนำในการเลี้ยงน้องหมาเนี่ยยังไงก็รบกวนช่วยกันคอมเมนต์บอกซอฟได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะและที่สำคัญสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่และยังไม่ได้กดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้ก็กดได้ที่ตรงนี้เลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิป review สนุกๆจากซอฟก่อนใครเลยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าซอฟจะเอาอะไรมา review อีกอย่าลืมติดตามชมวันอังคารทุ่มครึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ซอฟและพอโต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายพอโต้